ไปครับผม ลงย้ำต่อใส่ทางด้านของฝั่งโดเทลเรียบร้อยฮะ วางสตอมเบียบลงไว้แล้วเข้ามายืนในป่าผมตามสไตล์ครับทางด้านเบอร์ตันโปรนี่ก็ต้องรู้อยู่แล้วว่าอาเคมินี่ต้องถอยร่นมาแล้วสับสไปร์อีกรอบฮะ ไทปิงเกอร์ผมเต็มหลังครับสกอร์ สองศูนย์ ครับของด้านทีมเบิร์ดโปรฮะ โอโนครอบไว้ผม เอาย้ำต่ออย่างนี้ ฟาดหน้าไปผมด้านโดฝั่งท็อปสันแตกพ่ายครับ ระเบิดลงย้ำต่อฮะ มีตันวิ่งกันเข้าไปใส่ด้านของฝั่งเซฟครับผม ถอยมารอเปิดไว้ผมถึงด้านของเซฟเรียบร้อยฮะไม่รอดครับ ตอนนี้แอปเปิลไซด์ไปจะ อาร์ พี ครับผมด้าน ดี เอ็ม ยังไงต่อ ดี เอ็ม ถอยเปล่าเจอหนืดเจอดวงรวดๆผม ดี เอ็ม ตายฮะ เงินนำอยู่ สามเค ตอนนี้ถึงด้าน OG ครับเงินถีบไปเรื่อยๆครับอาคิมินครับเงิน แปดพันสามร้อย ฮะ ใส่เป็นฟูรี่บิลครับฟูรี่แมนต้า เอ ซี นะฮะ สตันใหญ่ เขย่ามาครับผมถึงด้านโดของนี้โคโนไปครับผมยาระเบิดใส่ตัวเองครับเอาหยาบจัดครับตอนนี้ฮิวให้แล้วเออร์สปิเตอร์รวบตึงไปแตกพ่ายผมซักซ่าบิดวันนะ เขย่ายามาฟรีเลยไพ่มารอหยุดไว้ต่อยังไงครับเรียบร้อยผมโดนเอ็กมาร์กหนึ่งมาสับคอไปผม จี พี เค ฆ่าโนเทลดับเบิลคิวของ จี พี เค กังก้า โดดมาจังหวะนี้ครับจับยกไปเทเลกันซิสแนบอยู่ซ้ายแยกกลางหลงไว้ก่อนทอเลนสุดไปโมชิปปาผ่านมาใส่เต็มอาร์พีจับลงในหลอมเปิดมาผมดิ้งดอกดิ้งดอกไปผมทอเลนสตอมครับพายุเข้าตอนนี้มิดวันครับผมแล้วถึงด้านของฝั่งเซฟก็แตกพ่ายผมทศสันด้วยเช่นกันซักซ่าผมแตกสี่ครับ You don't have the sand. You don't have the sand. จับโยกไปเทเลกันซีบอกพายมารอเบียดบทกันไว้อาร์พีจับรวบถึงเข้ามาสตอมเทียมลงฮะ ตีก็ต่อเนี่ยครับอีพิเลปติกอีพิตันวิ่งไปครับเรื่องของฝั่งนี่ครับ เอเลียสว่าไงบอกเซฟตายอีกแล้วฮะ เวฟฟอร์ถอยไปก่อนครับท็อปสายแล้วก๊อปปี้ได้ลงเฟลเลตบอยอีพิเลปติกง้างมาจากโคโนครับผมโคโนใส่เต็มเขย่ายาใส่ตัวเองครับผมอิ่มอร่อยอีกแล้วครับ แล้วเออร์สปิเตอร์จับรวบตึงมายาระเบิดใส่จังหวะนี้ครับสเปซดึงผ่านกันไปจิ้มย้ำต่อจิ้มรัวๆอีพิตันไปแยกล่างหลบหนีออกไปได้หมดเทนบินวานเสือและโนเทลโดนขวดตายฮะและซื้อเกิดมาครับโนเทลเยลูชันทิ้งก่อนครับอีเลียสแล้วก็ถอยกลับมาเปิดด้านของเฮียวพยายามยาซันย้ำต่อเนื่องท็อปสันปาดด้าน จี พี เค ตายไปแต่ท็อปสันก็แปลงร่างเป็นวอยลีกลับมาโดนกระชากกลับย้ำต่อจะเบฟฟอร์มก็ไม่ได้แล้วก็ตายไปครับท็อปสันน้ำคิวด้านอีพีเลปติกฮะ เป็นหนึ่งด้านโอของฝั่ง เอ จี โซนอิมมอร์ทัลยังไม่เสียไปเลย อีจิสบทไปแล้วจับยกมาใส่นเดียมเดียมโดนก๊อปปี้ไปเป็นสกีเวอร์ครับผมแล้วก็โดนเขย่ายาสตันฟาดได้ครับผมและผิวไซด์ปิดนั่นเดียมไปได้ทอเลสตอร์ผมพยายามสนุกดึงกันไว้โนเทลโถมก็มาย้ำอีกทีครับซักซ่าก๊อปปี้สกีเวอร์ผมก็ชาครับอิลูชันทิ้งกันไปก่อนนะฮะ ช็อคเวฟปาผ่านผมทอเลนสุดเอาไว้จับยกมาฮะ ทางด้านตัวของฝั่งเลยครับก๊อปปี้สกิลไปผมเป็นตัวของไทม์ดิเรคชั่นนะ และนี่ก็ตีไปต่อครับผมกระโดดไปโคโนอีกแล้วผมหัวโนจัดครับในนี่อาเคมิครับเหงาหงอยอิ่มอร่อยอาร์พีครับผมรวบตึงกันไปก็ชิปแถมย้ำต่อแต่ศพไปแล้วฮะออฮิวอีกทีครับทอมสันว่าไงไงทอมสันพยายามจะหนีหนีบอลหรือเปล่าอีพิตันวิ่งตามไปครับดับเบิลคิวนั่นอีพิเลปติกฮะ โอ้ my god คุณพระช่วย เขย่ายาย้ำลงต่อยผมเออร์ซิพิเตอร์จับรวบไปครับผมทางด้านของนี่อาร์พีจับรวบตึงย้ำต่อทอเลนสตอร์เปิดมาใส่เตะผมชิวการเปิดไว้ จี พี เค ตีใส่ครับผมทอมสันพยายามจะสู้สู้ไหวหรือเปล่าแตกพ่ายผมทอมสันและนี่ครับตัวของทางฝั่งอาเคมินครับผมเรียบร้อยไปโนเทลละลายไปต่อฮะ Are you kidding me ยี่สิบเอ็ดต่อสี่ครับผมแตกสี่ครับ จี จี คอครับผมเรื่องทีม OG ครับ ไปอย่างไวครับในเกมแรกสามสิบนาทีครับทุกไฟแตกทุกไฟครับ วี พี มาแรงจัดครับผม ยี่สิบสี่ต่อสี่ครับ สามสิบเอ็ดนาทีครับผม ยี่สิบเอ็ดต่อสี่ครับคือแบบไม่กระเตื้องเลยมีท็อปสันคนเดียวที่แบกฮะมาฟิงมาสเตอร์เทียแต่บีนมาสเตอร์มาสเตอร์เทียนี่คือแตกพ่ายผม เอ่อวัตโปเขาใช้ในเรื่องของการเข้าไปเยือนในป่านะนะครับ ทำอะไรในป่าน่ะฮะ เข้าไปเยือนในป่ากันหน่อยซิครับผมแล้วก็เจอครับเต็มๆแล้วฮะ ตัดทางด้านทางฝั่งตัวของอาเคมิสลัวๆครับอาเคมิสนี่คือเขย่ายาอยู่นี้เขาเรื่องของ vision ของทางด้าน ทีมวอเตอร์โปดีด้วยจังหวะบุกครับคือไม่ว่าจะเป็น Enchanted หรือว่า Elder Titan เนาะจะล้ำเข้าไปถลำเข้าไปปักวอร์ดก่อนแล้วพอ vision เปิดปุ๊บจะเป็นกังก้าเอ็กมาร์หรือว่าเฟลเลตบอยครอบก็ได้ครับ ครอบคาอาเคมิสเขย่ายาระเบิดครับผม ระเบิดระเบิดตุ้มใส่ตัวเองเลยฮะ Oh my god.